ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
มาแล้วนะคะ นี่ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆ คนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะ กว่า 100 ร้านค้ากว่า 1,000 เมนู นั่นก็คือลิ้นติดโปรแฟร์
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่ 7 วันนะคะ วันที่ 31 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคมนะคะ ชั้น 1 ค่ะ 7 วันเท่านั้นค่ะ มาดูสิคะว่าตัวนี้อาหารมีอะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณอ๊อฟดูอะไรอยู่คะ
ตามหามานานแล้วค่ะไส้อั่วจิ๋ว
ของร้านนี้ค่ะ ร้านล้านนานะคะในงานลิ้นติดโปรค่ะคุณหมวย
เจ๊หมวยเป็นคนเหนือกับเจ้า
อันนี้อร่อยอร่อยยังไงไม่อร่อยยังไง
เจ้า อันนี้เป็นสมุนไพรเจ้า ลำเนอะเจ้าเป็นสมุนไพร
ล้ำนะคะเป็นสมุนไพร
ลำเนอร์ลำ
เจ้า
ถุงเท่าไหร่อย่างนี้
เนอร์
ถุงละ120เจ้า
มีน้ำพริกน้ำย้อยด้วยหาทานยาก เป็นน้ำพริกที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของทางเหนือนะคะ น้ำพริกน้ำย้อย
แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็นี่ค่ะแหนมหม้อค่ะคุณน้องขาอันนี้แหนมหม้อเท่าไหร่คะ
แหนมหม้อ120เหมือนกัน
120นะคะนี่ก็น่ากินมากเลยนะคะ ของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใครอยากจะกินอาหารเหนือ มาเลยนะเจ้า มาร้านล้านนานะเจ้า คุณหน้าคุณตานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
กิฟค่ะร้าน Royal Crown Bakery
ขายเค้กเป็นประจำ
เค้กคุณมันเลอรสยังไงบอกสิ
เป็นเค้กหน้านิ่มค่ะ ต้นตำรับทำมา 60 ปีแล้ว
3 กล่องเท่าไหร่ลูก
น้อง
3 กล่อง 120 บาท
ตัวไหนขายดีสุด
ช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ
ดูนะคะ หน้านุ่มๆอย่างนี้นะคะ โอ้โห
กล่องละ45 บาท
โอ้ย
3กล่อง
120 ค่ะ
120ลดไป15 บาท
เข้าใจแล้วทำไมสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น เขาผสมโกโก้ได้นวลเนียนอร่อยมาก
อีกอันหนึ่งตัวนี้ยอดฮิตเลยค่ะรสช่อง
อุ้ยอร่อย
อันนี้เค้กรสช่อง
น่ะ
แวะมาได้เลยนะคะที่ Royal Crown Bakery ในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขอบคุณมากนะค
ค่ะ ค่ะ
คุณนะลูก
ะ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะ กว่า 100 ร้านค้ากว่า 1,000 เมนู
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่ 7 วันนะคะ วันที่ 31 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคมนะคะ ชั้น 1 ค่ะ บอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์